อย่าเข้ามานะ ไม่ได้การขยับตัวไม่ได้เลย ฉันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว จัดการมันได้ง่ายกว่าที่คิดอีกแฮะ สวัสดีครับ ขอโทษทีที่ลงช้าไปหน่อยนะ พอดีติดธุระที่สุพรรณบุรีนะก็เลยลงเรื่องนี้ช้าไปหน่อย แต่ก็มีเรื่องอื่นคั่นไปแล้วหนึ่งตอนนะ งั้นก็ขอให้รับชมอย่างสนุกสนานครับ บ๊ายบาย นี่นาย อ๋อ สักพักแล้วเนาะ นี่การคุ้มครองศักดิ์สิทธิ์ของนายน่ะมันใช้การไม่ได้แล้วนะ ต้องรีบรักษา แล้วน้ำศักดิ์สิทธิ์ของนายล่ะ ฉันทำมันแตกตอนที่กอบบินบุกเข้ามานะ ถ้างั้นก็ใช้ของฉันแทนไปก่อนนะ นี่นาย การโจมตีเมื่อกี้มันอะไรกัน กลับมาเป็นปกติทันทีเลยแฮะ ก็ใช้ฟันดาบคู่จัดการมันยังไงเล่า อย่ามาพูดไร้สาระนะ ก็มันเป็น skill ที่ฝึกฝนได้ยากมากๆเลยไม่ใช่เลยไงฮะ ก็ถ้าโดยปกติแล้วมันก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วนะ ก็เพราะแบบนั้นฉันก็เลยฝึกมากกว่าปกติเพื่อฟันให้ได้แบบนั้นยังไงเล่า เอ๊ะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย ฉันก็ไม่ได้พูดอะไรที่มันยากมากเกินไปนะ พูดออกมามันง่ายนะ แต่ถ้าทำในความเป็นจริงมัน เอ๊ะ นายก็คงจะรู้ ฉันเกลียดการพ่ายแพ้ถึงจะดูไม่เหมือนก็ตาม ก็เพราะแบบนั้นฉันเลยทำให้มั่นใจว่าจะชนะถ้าพวกเราเจอกันครั้งต่อไป ไม่สิ ตอนนั้นนายคงจะได้รู้แล้ว ว่าฉันน่ะเกลียดการพ่ายแพ้ขนาดไหน ฉันเอามันมาเป็นเป้าหมายแล้วก็ทำได้ถึงระดับนั้นในวันนี้ ถึงอยากจะเจอกันในแบบอื่นมากกว่า เรื่องจริงนะ งั้นเหรอ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ถ้านายพยายามมาจนถึงระดับนี้ งั้นพวกเราก็มาประลองกันใหม่ตอนนี้เลย อย่าฝืนตัวเองเลยนะ พวกเราจะประลองกันตอนไหนก็ได้นะ ฉันติดหนี้นายมามากแล้ว นายทำถึงกระทั่งแบ่งน้ำยาศักดิ์สิทธิ์มาให้ฉันเลย ให้ฉันได้ตอบแทนนายด้วยเถอะนะ ความรับผิดชอบสูงส่ง เป็นคนดีจริง ๆ เลยนะ ไอ้จริง ๆ ที่พูดมานั่นมันหมายความว่ายังไงกันฮะ ฟันดาบคู่ ฉันป้องกันมันสองครั้ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่มันเป็นการฟันดาบคู่หรือเปล่าอ่ะ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อะการฟันครั้งที่3ยังไงเล่า ฮะ skill มันเป็นฟันดาบคู่นะ ฟันดาบคู่ของฉันน่ะ มันไม่ใช่อะไรที่ถูกเรียกว่า skill หรอกนะ ถ้าจะให้พูดส่วนที่เรียกว่าดาบคู่สำหรับฉันน่ะมันไม่จำเป็น เพราะว่ามันไม่จำกัดแค่2ครั้ง ฉันยังพัฒนาการฟันให้มันได้มากกว่านี้อีก เป็นไปไม่ได้ นายเองก็เห็นแล้วนี่ ไม่ มันทำไม่ได้ ถึงแม้ว่านายจะใช้ฟันดาบคู่ได้ คนที่ไร้อาชีพแบบนาย มันก็ทำได้แค่การเลียนแบบเท่านั้น คนที่ได้รับการอวยพรจากเทพธิดาให้มาเป็นนักดาบและฟันดาบคู่ได้ จะมาแพ้แบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้างั้นก็มาลองทดสอบกันใหม่ ว่าใครในที่นี้แข็งแกร่งที่สุด ก็เอาซิฟันดาบคู่ มันก็เหมือนครั้งที่แล้ว ถึงมันจะตรงกันข้ามก็เถอะนะ และมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉันชนะแล้ว นี่พ่อได้ยินหรือเปล่า ลูกของเอวานย้ายไปเบรสเกียแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเด็กคนนั้นแก่กว่าอาเลนแค่ปีเดียวเองไม่ใช่เหรอ เจ้านั่นงั้นเหรอ แม่เบรสเกียนี่คือ เป็นเมืองของพวกนักดาบนะจ้าใช้เวลาเดินทางด้วยรถม้า1 สัปดาห์ คุณแม่เคยทำงานที่เมืองนั้นมาก่อนด้วยนะ ก่อนที่แม่จะมาแต่งงานแม่เคยอยู่ในกิลมาก่อนนะจ้าแล้วก็ได้เหวี่ยงดาบทุกๆวันเลย ขัดเกลาฝีมือดาบกับหัวหน้าทุกๆวัน เป็นช่วงเวลาที่แสนสุขจริงๆ แต่ว่าตอนนี้มีความสุขยิ่งกว่านะ ใช่แล้วล่ะ เมืองของนักดาบเบลสเกียงั้นเหรอ โอ้ คุณผู้โดยสารมองเห็นสถานีต่อไปแล้วนะครับ ในตอนที่ผ่านประตูนั่นไปพวกเราก็ถึงแล้วล่ะเบลสเกีย ในที่สุดนายเองก็จะไปเบสเกียเหมือนกันงั้นเหรอ ผู้หญิงอย่างเธอเหวี่ยงดาบเป็นด้วยงั้นเหรอ อาชีพต่างหากล่ะที่สำคัญ มันไม่สำคัญหรอกนะว่าฉันจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะ ฉันน่ะนะเป็นนักดาบคู่ เป็นอาชีพชั้นสูงเลยนะ ฉันเป็น gladiator นะ นั่นก็แปลว่านายเป็นอาชีพระดับสูงเหมือนกันนี่นา แล้วทำไมถึงได้ทำท่าทางผิดหวังแบบนั้นล่ะ ก็ฉันเกลียดที่อยู่ในระดับเดียวกับผู้หญิงนี่ว่า ว้ายลำบากใจเลยนะ คือว่านะคุณทั้งสองคนช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ใช่ว่าอาชีพพวกนั้นมันจะสมบูรณ์แบบเลยไม่ใช่หรือไงครับ ถ้างั้นช่วยแสดงความแข็งแกร่งด้วยออกพวกนี้จะได้หรือเปล่าครับ นี่มันฝูงออก ยิ่งไปกว่านั้นดูนั่นสิ เจ้าตัวใหญ่นั่นมันราชาออกไม่ใช่หรือไงฮะ ระดับนี้มันเป็นระดับที่ต้องส่งปาร์ตี้มาปราบมันแล้วเนี่ย ท่านนักดาบได้โปรดช่วยพวกเราด้วยอย่างน้อยก็ขอแค่พวกเด็กๆก็ได้ อย่ามาล้อเล่นกันนะเว้ย การปกป้องตัวเองน่ะต้องมาก่อน อย่ามาเกะกะนะ ถ้ายังอยู่ที่นี่อยู่ต่อไปต้องตายแน่ๆ ฉันจะออกไปแล้วว้ายแย่ชะมัดฉันไม่ควรขึ้นรถมาคันนี้เลยจริงๆ ฉันเองก็ไม่ยอมเสี่ยงชีวิตให้กับคนอื่นแบบนี้หรอกนะ ฉันเองก็ต้องรีบหนีแล้วสิ เอ้ยนี่เธอทางหนีมันไม่ใช่ทางนั้นนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เมื่อกี้ยังอยู่ข้างๆฉันอยู่เลย แล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ท่ามกลางเหล่าศัตรูซะแล้ว และเขาเองก็ค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยสิ เมื่อกี้คิดว่าจะเสียเด็กคนนั้นไปซะแล้วสิตอนที่เขาวิ่งเข้าไปน่ะ skill ชูคุจิงั้นเหรอ ยอดเยี่ยม แต่ตอนนี้เธอถูกล้อมแล้วนะ เอาล่ะ มีแผนอะไรอีกล่ะ สุดยอดอย่างกับนักเต้นรำเลย นี่กำลังล้อกันเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย เหมือนกับว่าเขากำลังหลบโดยการเต้นรำในตอนที่เหวี่ยงดาบไปด้วยนะ ไม่ผิดแน่นั่นเป็น skill ระบำดาบ แต่ระบำดาบควรใช้ได้แค่คนที่เป็นองค์หญิงแห่งดาบ แล้วทำไมเด็กหนุ่มแบบเขา ว้าวจัดการพวกออกได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาสามารถจัดการพวกออกพวกนั้นได้ตัวคนเดียวนะคือว่าจัดการปัญหาให้แล้วนะครับ ไปที่สถานีต่อไปได้เลยไหม เธอนี่แข็งแกร่งจริง ๆ เลย มีอาชีพอะไรล่ะ คือว่าผมนะ คือว่าผมไม่มีอาชีพนะครับทำไมถึงได้ปิดบังกันล่ะ เธอจะต้องมีอาชีพที่แข็งแกร่งแน่ๆเลย ติดตามตอนต่อไป เครดิตผู้แปลถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ แต่ถ้าเกิดชอบอยากอ่านก่อนใครก็นี่เลยเพจผู้แปลใต้ลิงก์นี้เลย ใต้นี้ใต้นี้ อย่าลืมไปอ่านกันล่ะ แหมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะงั้นก็เจอกันวันหน้าครับ บ๊ายบาย